หมูกระทะที่สุดแห่งการเยียวยา แต่คุณรู้ไหม ต้นกำเนิดมันเริ่มจาก สงคราม เรื่องเล่าที่ดังที่สุดคือตำนานทหารมองโก ที่ใช้หมวกเหล็กย่างเนื้อกินยามพักรบ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดปิ้งย่างรูปโดมอย่าง เนื้อย่างเจงกิสข่าน แต่ก่อนจะมาไทย เตาปิ้งย่างก็ถูกผสม ผสาน ได้น้ำซุปจากหม้อไฟจีน ได้รูปแบบย่างเนื้อจากเกาหลี นี่คือการรวมร่างความอร่อยที่ลงตัว แล้วเข้ามาในไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ พบหลักฐานว่าร้านสไตล์นี้เปิดขายในไทยอย่างน้อยตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยถูกเรียกว่า เนื้อย่างเจงกิสข่าน หรือเนื้อย่างเกาหลี ช่วงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ เริ่มฮิตในห้างแบบบุฟเฟ่ต์และหลังพศ สองพันสี่ร้อย ก็แพร่หลายสู่ร้านข้างทาง คนไทยปรับเปลี่ยนจนกลายเป็นหมูกระทะเต็มตัว คนไทยนี่แหละที่สร้างสรรค์จนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งเตาทองเหลือง มีร่องน้ำซุป และทีเด็ดคือน้ำจิ้มสุกี้รสจัดจ้าน จนถูกเรียกในต่างแดนว่า มูกาตา วันนี้หมูกระทะไม่ใช่แค่คำทับศัพท์ แต่คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง ที่รวมเพื่อน ครอบครัว และความสุขไว้ในกระทะเดียว ไม่ว่าจะมาจากไหน แต่หมูกระทะก็คือตำนานความอร่อยที่แท้ทรู เม้นบอกทีว่าคุณกินหมูกระทะเดือนละกี่ครั้ง